เหรียญรัชกาลที่เก้า เหรียญสิบสตางค์เนื้อทองแดง บล็อกเลขหนึ่งหางยาว ปี สองพันห้าร้อย ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญรเก้าที่หายากแล้วก็เป็นที่นิยมค่ะ เนื่องจากผลิตน้อยค่ะ และเป็นที่ต้องการของนักสะสมค่ะ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์เบื้องซ้ายค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญกันค่ะ เป็นรูปตาแผ่นดินสมัยรัชกาลที่ห้า ด้านบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย ด้านล่างมีอักษรและเลขไทย พศสองพันห้าร้อย ด้านซ้ายมีเลขไทยบอกราคา คือเลขสิบค่ะ สังเกตตัวเลขหนึ่งนะคะ จะเป็นเลขหนึ่งหางยาวค่ะ ด้านขวามีข้อความอักษรย่อสอเสือต่อเต่าจุดคือสตางค์ค่ะ